สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดียามเช้าวันที่ 10 พฤศจิกายน พ.ศ. 66 พี่น้อง เช้านี้ก็มีหมอกพี่น้อง หมอกตกลงมาเย็นแน่ ตอนนี้ก็มาเปิดคลิปอยู่เฮือนพี่น้อง เปิดคลิปอยู่เฮือน อากาศก็เย็นแน่จักหน่อย น้ำหมอกก็ตกแฮงพี่น้อง หมอกตกแฮง เย็นแน่จักหน่อยพี่น้อง ตื่นแต่เช้า นึ่งข้าวเป่าไฟพี่น้อง สวัสดีพี่น้อง ชาวยูทูบเบิดสู่สู่คนพี่น้อง เลาะเบิ่งภาพบรรยากาศอยู่บ้านพี่น้อง บ้าน พาย่างชมไปนำซอยนำซอก ฟ้าก็แจ้งพี่น้อง บ่มีเมฆมีหยัง ย่างเลาะเบิ่งเลาะเฮือนพี่น้อง บริเวณเฮือน พาไปย่างเล่นร้านค้าพี่น้อง อยู่หมู่บ้าน ซอกนำซอย หลังจากงดลมไปแล้ว นี่ก็เป็นอากาศน้ำหมอกตก เฮ็ดอิหยังไปขายอยู่นี่บ่ คือเห็นแต่พวกนั้นไปขาย
บ่ได้ไปขายนำเขาได้ทางนั้น
ไปเฮ็ดอยู่ไสซั่น ท่งพ่อใหญ่พี้
ขายอยู่ในบ้านนี่ ไปขายนำเขา เขาขาย
ท่งจันทน์อยู่พี้น แล้วก็อีอันเทียบ <laughs> บ่ได้ขายหลาย อีอันนั้นก็ขายอยู่อันนำตาแลง ลูกอีกุ้งกล้วยมาได้มื้อละ 2,000
ขายอิหยังตาแลงให้มื้อละ 2,000
มันก็ปิ้งปลาดุก แล้วก็อันนั้นอันนี้แน่
เนาะ
ลาบ ทางกับอีเตี้ยกับลูกกุ้งกุย เฮ็ดแคมป์
เฮ็ดโดนเนี่ยแล้วอีเตี้ย
แคบ แคบ เฮ็ดแคมป์ขึ้นอยู่ฮิมทาง ก้อยบ่หรืออิหยัง แห้งก็บ่ได้ส่งบ่
มีผู้ไปคั่วให้หมู
นั่นนี่กี่เฮ็ด สามตัว
นี่ก็เมื่อยพอตายคือกัน บ่จักเฮ็ด บ่จักเอา
สาก็
เนี่ยนอน
ตัวหนึ่ง ก็คันสามตัวยังนี้ยังเฮ็ด
นี่หรอก สามตัวยังไงหมูออกมาจากกุนี่
บ่หมูตัวละ 100 200
แม่มันน่ะ บอกเบาความนั่นความนี่ ไอ้แม่นดอกก็อีโป้มันแพงกว่าหมู่เลยก็อีโป้ ซ้ำนี่ก็เอาตัว แซ่บอยู่
เนี่ย เฮ็ดไปขายนี่ก็สิบ่ได้ขายหรอกเนาะ เฮ็ดพอประมาณ เอาไปส่งเขามื้อละอันโตสองโต มาเขาสั่ง
ว่าให้ไปส่งเจ้าออกไป มื้อคืนนี่ล่ะมาเอิ้นข่อย
บ่เป็น
บ่จักแล้ว ว่าเจ้าบ่ไปสมองมันบ่ไปหรอก มีกี่ดี
มันบ่ว่า เพิ่นบ่ได้ว่า เพิ่น ข่อยว่าให้ไปถามยายอาจไปเป็นหมู่กันไป
ข่อยน่ะว่าคันสิไปข่อยก็สิไปอยู่ มันบ่แม่นบ่ไปบ่ มีกี่ดีอยู่บ่
ปลาเหี่ยนมา
บ่แล้ว ปานสิเป็นหยังเฮือน บ่ได้เป็นหยังเลย
ยังว่าข่อยว่าเป็นหยังล่ะ จังเป็นจังสัน ขี้คร้าน
ขี้คร้านเป็นบ้า
คันมาบอกข่อยพาเฮ็ดแล้วข่อยก็พาเฮ็ด บ่จักความจริงยังแนวใดข่อยก็สิพาเฮ็ดอยู่ ข่อยว่า เป็นหยังล่ะยังเป็นจังซั่นนะ
<laughs>
เสียงนก เสียงกา เสียงธรรมชาติพี่น้อง ยามเช้าฮ้องจุกจิกจุกจิก นี่ล่ะเป็นซอยโรงเรียนหมู่บ้าน นี่ก็ลงที่ทางเข้าโรงเรียน ปลูกบักเสียบ ปลูกบักขาม กล้วย ปลูกกินนำเฮือนนำซาน ยามเช้าคนตื่นดึงดังดึงดัง พี่น้อง ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง คลิปนี้ก็มีส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ถ่ายภาพบรรยากาศยามเช้าให้เบิ่ง ขอบคุณพี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คน ขอบคุณพี่น้องผู้ที่กดติดตาม ขอบคุณพี่น้องที่เข้าเบิ่งคลิปเบิดสู่ผู้สู่คน ปีใหม่ต้อนรับปีเก่าต้อนรับปีใหม่พี่น้อง ขอให้เอฟซีของบ่าวมูลและผู้ติดตาม แล้วก็ผู้เบิ่งคลิปของช่องบ่าวมูล ให้อยู่ดีมีแฮงกันเบิดสู่ผู้สู่คน อย่าเจ็บอย่าจน พ้อกัน EP หน้าเด้อพี่น้อง สวัสดีครับ